คือมีความสุขนั่นแหละคือความสุขของเราเราทำไมจะต้องสุขอยู่คนเดียวล่ะ ได้มีโอกาสทำสิ่งที่ทำชื่อเสียงให้แก่ประเทศชาติที่เราทำให้อย่างเช่นเราทำสวนมิตรภาพให้แก่ผมกัมพูชาผมไปทำงานเนี่ยพอดีก็ทำให้แก่รัฐบาลเลยทำให้กงสุล นะครับก็ทำเป็นสวนมิตรภาพทำเสร็จดูแลให้ตลอดก็ถือว่าเป็นสวนมิตรภาพระหว่างคนไทยกับประเทศของเขา เนี่ยคือสิ่งที่เราให้ได้โดยที่เราไม่ได้เสียหายนี่แหละคือความสุขที่เราได้อะ การให้นี่แหละคือการมีความสุข เห็นคนอื่นมีความสุขนั่นแหละคือความสุขของเรา เราทำไมจะต้องสุขอยู่คนเดียวล่ะ ผมอยากเห็นอย่างนั้นเนี่ยทุกวันบางทีแม่ค้า ต่อซื้อของ400กว่าใช่ไหมผมให้600โอเคไหม เขาบอกไม่ได้400กว่าเขาบอกไม่ใช่ให้600เขาดีใจผมดีใจแต่ผมเสียแค่ไม่กี่บาทอะแต่ทำไมทุกวันทำอย่างนี้ทุกวันเนี่ยแล้วเห็นคนอื่นมีความสุขไม่มันเลย นั่นแหละคือความสุขที่ผมเห็นและผมก็ทำอยู่เป็นประจำทำบางอย่างที่คนก็นึกไม่ถึงเพราะเราสามารถที่จะทำได้ก็ทำซะสินี่คือความสุขของผมแหละ
ครับกลับมาสู่ช่วงนะฮะเบรก ที่2นะครับ อาจารย์ฮะ
ครับ
อยู่ท่ามกลางธรรมชาติอันสวยงาม
ครับ
นะฮะ ซึ่งเป็น destination ที่มนุษย์คนนี้สร้างขึ้นคุณโต้งตันสัจจาและเป็น destination ที่ดังไปทั่วโลกนะครับ
ครับ
นะฮะ
สำราญนะคุณสำราญนิดเดียว ถ้าบอกว่า man-made เนี่ยนะ ผมก็เที่ยวเยอะเหมือนกันนะ แต่ผมว่าไม่ ผมไม่เคยเห็นที่ไหนที่มันจะสวยแล้วก็อลังการเท่าที่นี่ เท่าที่ผมเคยเที่ยวมานะครับ
คือความหลากหลาย
ครับ
มันหลากหลายเยอะมากผมก็ไปมาหลายที่นะสวนไออิตาลีเอยอะไรเอยเขาแค่มีแค่น้ำ
ครับ อ่าฮะ อ่าฮะ
แค่นั้นเองน้ำลงมาตามโน่นนี่นั่นอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะ
อือฮึ ครับครับ
หลายที่ของญี่ปุ่นก็อาศัยธรรมชาติที่มันมาช่วยเติมแต่งอะไรเงี้ยนะครับแต่ที่นี่
ครับ ใช่ ครับครับ
100% ก็คือ
แม่
man made
อ่า
ใช่ไหม ธรรมชาติบ้านเราเหมือนกัน
ครับ
หลายที่ยังขายของเก่าอยู่ขายธรรมชาติขายอะไรต่างนี่คือต้นแบบของ
อ่า ใช่ใช่ใช่
man-made นะฮะซึ่ง ในสวนนงนุชเนี่ย มันมี DNA ของคุณโต้งเนี่ยอยู่ทุก
อืม
อัน
ครับ
จะดึงไอ้ตรงนี้ขึ้นมาดูว่าเฮ้ย ปรัชญาการทำงานตรงนี้เนี่ยเพื่อเป็นประโยชน์ให้กับ
ครับ
วิถีชีวิตใหม่ได้บ้าง
ครับ ครับ
นะครับเหมือนที่เราชมวิดีโอเมื่อกี้ว่านะฮะ
ครับ
การแบ่งปันการให้
เออ
คุณโต้งยึดตรงนี้
อืม
นะฮะ อย่าให้คุณโต้งพูดเองดีกว่า
ได้
เรื่องการแบ่งปันเรื่องการให้
ครับ จริงๆที่เราพัฒนาได้ถึงขนาดนี้ เพราะว่า เราพยายามเตรียมทุกอย่างตั้งแต่ต้นโดยที่เราไม่รู้ว่า ทำแล้วเนี่ย สุดท้ายเลยจะได้อะไร
อืม
ตอนที่ผมสร้างสวนนงนุชใหม่ๆเพื่อนผมมาจากอเมริกาเนี่ยเป็นเนอร์เซอรี่เป็นคนทำเนอร์เซอรี่ใหญ่เลยอยู่ในแคลิฟอร์เนียเนี่ย
ครับ
เขาก็ถามผมว่า you รู้เปล่า you ทำอะไร คือบอกผมไม่รู้อะแต่ทำเต็มที่เลยก็บอกดีแล้วทำต่อไปเถอะ ผมก็ไม่เข้าใจว่าเขาพูดอะไรนะ แต่สุดท้ายเลยหลังๆผมมาเข้าใจเพราะว่าสิ่งที่เราสร้างเนี่ยคือสมบัติที่เราเตรียมไว้ สำหรับวันหนึ่งเนี่ยเราต้องเอามาใช้
เออ
สิ่งที่ผมทำทุกวันเนี่ยคนอื่นเนี่ยจะไม่มีของถึงขนาดนี้
ครับ
หรือจำนวนอย่างนี้อย่างพันไม้เป็น 19,000 ชนิด มากที่สุดในโลกไม่ใช่ปาล์มอย่างเดียวเรามีตอนนี้5อย่าง ที่เขายอมรับแล้วทั้งปาล์มปงฮาลิโกเนีย
ครับ
พอยย่าและก็เฟื่องฟ้า
ครับ
อันนี้เรายอมรับทั้งโลกแล้วว่าเรามีมากที่สุด
อืม อืม
แต่สิ่งเหล่านี้เรายังเอามาโชว์ไม่หมด
อืม
นะเราสร้างแต่สวน ที่ให้คนเนี่ยพอใจทุกระดับ
ครับ
ตอนนี้ได้เด็กแล้วได้พ่อได้แม่แล้วขาดคนเดียววัยรุ่น
นาน
อ๋อ
ฮะ
เออ
ก็กลุ้มใจเหมือนกันเพราะวัยรุ่นเปลี่ยนทุกวัน
ทำไง
นะฮะ
<laughs> เดา
ผมก็
ใจไม่ถูก
เดาใจไม่ถูก
ครับ
ไม่วิธีการนะวัยรุ่นนะติด QR code หรือ bar code ที่ต้นไม้แล้ววัยรุ่นมาส่องอ่ะตอนนี้คือเท่าไหร่ เป็นไปได้
ไม่พอครับ
ไม่พออ่ะ
ไม่พอ
ไม่พอเหรอฮะ
ก็นั่งนึกเหมือนกันเอ๊ะเขามาเนี่ยเขาพาสาวมาเที่ยวใช่ไหม
อ่า
เขาก็ต้องพาไปที่ไหนยังไงเขาต้องกินข้าว ผมสร้าง Garden in the Sky ใช่ไหม
กับ
Garden in the Sky
ผมว่าอันต่อไปผมคงจะสร้าง Restaurant in the Sky
อืม
อาจจะให้วัยรุ่นเนี่ยเขาพาสาวมานั่ง
นั่งกินข้าว
กินข้าวที่เราก็ได้
กินข้าว
อ่า
อืม
ก็มี plan อยู่แล้วก่อนโควิด
กับ
แล้วก็ต้องหยุดพักชั่วคราวใหญ่เลย <laughs> ให้ผ่านนี้ไปก่อน ครับ
เนี่ย นะฮะพูดถึงเรื่องการให้เมื่อกี้นะครับก็เป็นหนึ่งในปรัชญา10ประการ
ครับอ่า
นะฮะที่คุณโต้งพยายามถ่ายทอดออกมานะฮะใน10ประการนั้นเนี่ยนะครับนะฮะ
ใช่
ผมยกตัวอย่างบางประการมาแล้วกันนะครับ จงอย่าอิจฉาคนอื่นแต่จงใช้ชีวิตให้คนอื่นอิจฉา ช่วยอธิบายหน่อยครับคุณโต้ง
ครับอันนี้ที่จริง สัญญาทั้งหมดเนี่ยคนอื่นเขาทำกันมาแล้วเราก็ไปเอาของเขามาเท่านั้นเอง
ครับ
แต่รวมมาว่าเป็นอยู่ในอันเดียวที่ผมคิดว่า มันถูกต้อง
ครับ
คือเราทำอะไรเนี่ย เราทำให้เต็มที่ของเรา
ครับ
อย่าไปมองดูว่าคนอื่นเขาทำอย่างนี้เราต้องดีกว่าเขา
ครับ
เราไม่มองอย่างนั้น
อืม
เราทำของเราเนี่ยให้ดีที่สุดที่เราทำได้
ครับ
ไอ้คำว่าอีกนิดหนึ่งของเราเนี่ยแหละคือ เราเนี่ยจะ เดินไปข้างหน้าได้โดยไม่ต้องไปคิดถึงคนอื่น
ครับ
ถ้าผมคิดถึงคนอื่นเนี่ยผมทำไม่ได้หรอก
อืม
เพราะเท่ากับเราไปแข่งกันอยู่นั่นนะไม่รู้แข่งกันทำไม
อืม
เราดีใจที่เขาได้ดีเพราะเราจะได้ ต่อยอดจากสิ่งที่เขาได้ดีไปข้างหน้า
ครับ
ผมถึงไม่ผมดีใจอะใครทำสำเร็จเพราะต้องศึกษาเขา
ครับ
อืม
ของคุณโต้งเนี่ยก็ใกล้เคียงของผมนะ
ครับ
อ่าฮะ
ของผมตอนสมัยอยู่ที่ทำงานสื่อเนี่ย
ครับ
หยุดนิ่งคือแพ้
อ่า
นี่อีกนิดนึง
เดี๋ยวหนึ่งอีกนิดหนึ่งอีก
อีกนิดนึง
แต่ว่าที่คุณโต้งบอกว่าหยุ่นย่อแม่นยำรวดเร็วมันยังไงครับ
อันนี้เพื่อนผมบอกผมเอง
ครับ
เขาบอกทำอะไรเนี่ย คุยกันอย่าคุยยาวได้ไหมต้องการอะไร
อืม
อืม
จะให้ทำอะไร
อืม
นะแล้วเสร็จแล้ว ทำได้ไหม
อืม
โอเคไหมโอเค เอาเลยแต่ต้องแม่นยำนะต้องถูกต้อง
ครับ
และ ผมใช้อีกอันหนึ่งทฤษฎี2 นาที
อืม
คือเดี๋ยวนี้ไม่ใช่เดี๋ยว
เดี๋ยวนี้
เดี๋ยวนี้ไม่ใช่เดี๋ยว
เดี๋ยวนี้
ทฤษฎี2 นาทีเนี่ยเป็นของฝรั่งเนี่ย
ครับ
ครับ
คือ คุยกันเสร็จ แล้วบอกโอเคเดี๋ยวผมจะไป เตรียมตัวบอกไม่ใช่
อืม
เดี๋ยวนี้เลยทำเลย
ไม่
เอาของมาเดี๋ยวนี้ทำกันเดี๋ยวนี้เพราะเรา
ต้องเตรียมตัวอะไรแล้ว เออ
คิดว่าดีแล้ว
อืมครับครับ
นี่คือสิ่งที่ทำให้เราเนี่ยเดิน double speed ของคนอื่นเลย
ครับ
อืม
แล้วคุณโต้งมีวิธีการถ่ายทอดสิ่งเหล่านี้ยังไปยังเพื่อนร่วมงานข้างล่างยังไงครับ
โอ้โหแทบตาย คือ <laughs> ช่วงโควิดเนี่ยผมทำงานอยู่กับคนงานเรียกว่า
ครับ
100% แล้วไปไหนกันไม่ได้
อืม
ผมก็พยายามนั่งดูว่าปัญหาของคน ทุกวันนี้คืออะไร
อืม
ของทุกคนเลยนะ
ครับ
จะว่าตั้งแต่ผู้ใหญ่ลงมาเลย คือฐานข้างล่างเนี่ยไม่แข็งแรง
ครับ
จะเป็นคนที่ ลืม ไม่ฟังไม่คิดไม่ถามไม่บอก คิดเองเออเอง สิ่งพวกนี้เป็นสิ่งที่พวกเขา ไม่มีอ่ะ
ครับ
อืม
แต่เขาไปต่อยอดข้างบนกันไปเรื่อย
อืม
คนงานผมเป็นงี้ทุกคน
ครับ
ผมอบรมทุกเช้า6 โมงถึง 7 โมงครึ่งก่อนทำงาน เอาตัวอย่างแต่ละคนเนี่ยมาพูด
อืม
คิดไม่เป็นเป็นเรื่องไร แต่คนเราจะคิดเป็นเนี่ย ต้องบอกต้องถาม ต้องรายงาน เรา บอกว่าจะทำอะไรผมบอกไม่ใช่ ก็ทำไปไม่ได้ก็บอกอีกงั้นไม่ถูกให้ทำอย่างนี้ พูดไปพูดมาเนี่ยเราจะเริ่มคิดกันเป็นแล้วนะ แต่ถ้าเผื่อไม่ทำอะไรเลยคิดไม่เป็นอ่ะ
อ๋อใช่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 
คือไม่ฟัง
ใช่
ไม่ฟังนี่ยิ่งเลวร้ายใหญ่เลย
โอ้ยใหญ่โอ้โหแย่เลย
พูดอะไรไปก็ไม่รู้ผมคิดเองเออเองต้องอย่างนี้
ใช่
ทำไมมันต้องอย่างนี้ล่ะมันมีเหตุผลอื่นไม่ใช่เหรอ
เออ
ดังนั้น ภาคปฏิบัติคือเอาเรื่องของทุกคนผมจดทุกวันเนี่ยมีใครมีอะไรเนี่ย
อ่า
ครับ
และเรียกมา เล่าให้คนอื่นฟัง คนนี้ทำอย่างนี้อีกแล้วนะ ไม่กล้านี่คือเรื่องใหญ่ คนไม่กล้าไม่กล้าพูดไม่กล้าถาม ทีนี้ทำไงให้กล้า ออกมาร้องเพลงให้ฟังหน่อยที บางคนร้องไม่เป็น
เออ
ลำได้ไหมลำได้ลำให้คนอื่นดู สิ่งพวกนี้ทำให้คนงานผมเนี่ยเริ่ม มีความกล้าขึ้นมา มีกล้าพูด กล้ายอมรับผลสุดท้ายผมใช้คำว่าสารภาพบาป ทำผิดมาบอกที่ว่าผิดอะไร
อืมใช่ใช่ใช่
เหมือนอย่างศาสนาคริสต์อะ เราทำผิดเราก็ไปพูดกับพระ
ใช่
อยู่ในห้องเล็กๆพูดเสร็จเราสบายใจเพราะเราได้สารภาพไปแล้ว
ใช่
ดังนั้นมาสารภาพบาปซะ
อ่าฮะ
เด็กพวกนี้เนี่ยผมพูดคำเดียว พวกเธออยากจะก้าวหน้าในชีวิตไหม พวกเธออยู่กับที่มานานแล้ว ทำตามซะหน่อยได้ไหม ผมจะเห็นลูกน้องผมเนี่ยหลายคนเนี่ย เริ่มดีขึ้น หลายคนลาออก ลาออกเพราะอะไร หลบมานานแล้ว
อ๋อ
ตอนนี้หลบไม่ได้แล้ว ดังนั้นลาออกดีกว่า
อ่าฮะ
ผมไม่สามารถสอนคนที่เขาไม่อยากเรียนไม่อยากรู้ได้ แต่ผมอยากสอนคนที่เขาอยากเรียนอยากรู้อยากก้าวหน้าในชีวิตเนี่ยผมสอนได้
ครับ
ดังนั้นผมไม่ได้ expect ว่าผมสอน100 คน100 คนจะต้องดีนะ
ใช่
มันอยู่ที่คุณฟังไม่ฟังถ้าเป็นคุณไม่เชื่อ
อืม อืม
พูดไปก็เหมือนผมเนี่ยจะ เรียกอะไรอะเอาประโยชน์จากเขาเต็มที่
อืม
เขาต้องทำเกินที่เขาควรจะทำ
ใช่
แต่เรากำลังสอนเขาวิธี
อ่า
ถ้าเผื่อเขามีฟาวเดชั่นอันนี้เนี่ย ต่อยอดเรื่องอะไรเนี่ยจะเร็วมากๆเลย
เออ
ผมเห็นเลยลูกน้องผมเนี่ยหลายคนเนี่ย เปลี่ยนหน้ามือไปหลังมือเลยกลายเป็นหัวหน้าได้เลย
ครับ
ผลสุดท้ายเอามือสองมาสอนด้วย เพราะมือหนึ่งเนี่ยมันต้องหยุดไม่ใช่เลยมือสองต้องทำแทนให้ได้
ใช่ต้องสร้าง
ผม วันหนึ่งคนงานมาฟังผมเกือบ100 คน เอากันทุกวันเลย ที่จริงวันนี้ก็จะเอาเหมือนกันบอกงั้นรอก่อน เพราะว่า
<laughs>
ผมกำลังมีงานหลายอันที่จะต้องทำ
ครับ ครับ
นี่เป็นวิธีการสร้างคนของคุณโต้ง
ใช่
นะครับ โดยถ้าพูดไทยภาษาฝรั่งมาคือ on the job training เหมือนกันนะครับ แต่ว่าเป็นการเรียนรู้จากงานที่เป็นจริงที่คุณทำนี่ข้อที่1นะครับ โดยสรุปวันต่อวัน
ครับ
นะครับ อันที่2เนี่ยคุณต้องให้สารภาพบาป การสารภาพบาปเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากผมคิดว่าสังคมไทยไม่เคยได้พูดเรื่องนี้กันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คนจะไม่รู้จักตัวเองการไม่สารภาพ
ใช่
ผิดไม่ยอมรับ
ไม่รู้จักตัวเอง คือใช่
ใช่
คือทำผิดแล้วไม่รู้ว่าตัวเองผิดเพราะฉะนั้นความผิดมันก็จะพอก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 
ใช่ใช่ใช่
แก้ไม่ได้สักทีหนึ่ง
เออ
นะคุณโต้งมาให้สารภาพบาปอันนี้เป็นเรื่องที่ดีมากๆที่ทำให้คนเนี่ยสามารถที่จะยกระดับตัวเองเนี่ยให้สูงขึ้นไปได้เรื่อยๆ
ใช่
นะครับอันที่3ที่ คนไทยเนี่ยเกือบ 100% เพราะผมเคยสอนหนังสือขี้อาย ไม่กล้าแสดงออก เพราะฉะนั้นเนี่ยร้องเพลงไม่ได้ใช่ไหม รำวง <laughs> รำวงไม่ได้ร้องเพลง
ร้องเพลงชาติยังมีเลย
นี่ไง มันฝึกแบบง่ายๆนะครับนี่ฝึกแบบง่ายๆไอ้แบบนี้เนี่ยบางทีเนี่ยฝรั่งมาหลอกต้มเราเนี่ยไปเข้าคอร์สเนี่ยเป็นแสนนะผมจะบอกให้
ใช่ ใช่ใช่
ใช่ไหม
พวกคอร์สเนี่ยมีจุดอ่อนอยู่อันหนึ่ง
ครับ
เรานั่งฟังเนี่ยมันจะถึงเหตุการณ์หนึ่งที่เข้ากับเรา เราก็ฟังด้วยน้ำตาว่าโอ้ใช่เลยใช่เลย แต่พอเดินออกมาแล้วเรื่องอื่นที่เกิดขึ้นมา
ไม่
ไม่รู้ว่าจะแก้ยังไง
ใช่
แต่นี้ให้เขายอมรับเลยว่าสิ่งต่างๆเนี่ยมันมีเราต้องฟัง
ใช่ ใช่
เราต้องถาม
ใช่ใช่ใช่เนี่ย
เนี่ยอันนี้นี่สำคัญ
อืม
มันเป็นเรื่องในชีวิตของเขาอ่ะเพราะเขา
ใช่
และต้องรายงานด้วย
ทำงานอยู่เขา
ใช่
ใช่ไหมมันเป็นวิถีชีวิตอ่ะเพราะฉะนั้นการสร้างจากวิถีชีวิตอ่ะมันทำให้แข็งแกร่ง
นะฮะ ใช่
นะครับแข็งแรง
ครับ
กับ
ทนทาน
ครับ
มั่นคง
ตอนนี้ผมทำอีกนิดหนึ่งด้วย
ครับ
จ้างคนเขาแต่งเพลงนี้อยู่เพลงลืมนี่แหละ
ไม่ลืม
ลืมนี่เป็นเริ่มต้นของทุกอย่างที่มีในนี้
อ่าฮะ
ให้แต่งเพลงนี้ให้ฮิตให้ได้
อ๋อครับ
เหมือนอย่างเพลงของคริส I will follow him
เออ
นะฮะเราก็ต้องการลืมนี่แหละเป็นเพลงที่วันหลังวันหนึ่งอยากให้เด็กนี่มันร้องกัน
อืม อื
มันจะได้เตือนสติตัวเองว่า
ม ครับ ครับ
สิ่งที่มันควรทำมีอะไรบ้างอยู่ในเนื้อเพลงอัน
ครับ
ใช่ใช่ใช่
นี้ นี่กำลังให้เขา แต่งเนื้อเพลงมาแล้วแต่เพลงจังหวะยังไม่ดีเขาบอกว่าหาจังหวะดีๆแล้วเอาเนื้อถือที่ใส่เข้าไป
เลยครับ
กับ
ได้ไหม
คงจะเสร็จเร็วๆนี้นะครับเราจะได้เอามาเปิด
เร่งอยู่แล้ว
เร่งอยู่นะฮะเพราะฉะนั้นผมสรุปตรงนี้ได้ไหม ว่าสิ่งที่คุณโต้งพูดมาเมื่อกี้ในปรัชญาที่พูดถึงอะไรต่างๆเนี่ยใช่ไหม
ครับ
โอเค ไอ้ตรงนั้นเนี่ยมันเป็น ปลายทางที่ได้บันทึกไว้ที่ได้เห็นไว้แต่ต้นทางต้นน้ำของมันจริงๆอย่างที่ผมบอกว่าเนี่ยไอ้กรรไกรตัวนี้มันคือเครื่องมือ
อือฮึอือฮึ
ใช่ไหมเพราะคุณโต้งเนี่ยนะฮะ ไม่ใช่เป็นเจ้านายที่นั่งอยู่บนหอคอยงาช้าง
ครับครับ
ทุกอย่างลงไปสัมผัสเองทั้งหมดและจะทำให้เข้าใจ นะฮะแนวทางเข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างว่าผมรู้จักคุณโต้งมามากว่านะไปปลูกต้นไม้ให้ที่สวนผมนะ
ครับ
ไปยืนเชียร์ไอ้ต้องตรงนี้ต้องตรงนี้ต้องตรงนั้นต้องไอ้นี่ต้นนี้เราถามไอ้ทำไมคุณโต้งต้องนั้นนั่นแหละก็คือ
อ่าฮะ อ่า อ่าฮะ
นะ
ใช่
มันเป็นการปฏิบัติจริงทำจริงแล้วเกิดทฤษฎีเกิดอะไรขึ้นมา
เขาเรียกว่านำธรรม
ใช่
นำธรรมคือการเรียนรู้บางอย่างนี่ต้องมีการนำธรรมนะ
อืม
โดยเฉพาะนักเรียนแพทย์
อืม
นักเรียนแพทย์เนี่ยมันทำการกับชีวิตคน เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องมีฤาษีฤาษีนี่คืออาจารย์เนี่ยนะจะต้องนำธรรมก่อนนำธรรมก่อนไม่งั้นมันเสี่ยงต่อชีวิต
อืม
ทีนี้ผมเข้าใจว่าวิธีการของคุณโต้งนี่คือแบบนี้แหละคือการนำธรรมที่ทำให้คนมันเห็นจนกระทั่งคุณโต้งติดนิสัยว่าไปนำธรรมให้น้องๆพนักงานเนี่ยเห็นทำได้
ใช่ ใช่
ทีนี้น้องๆพนักงานโอ้นายใหญ่เนี่ย <laughs> ยังทำได้ขนาดนี้แล้วฉันทำไม่ได้เป็นลมดีกว่า
ใช่
สอนวิธีคิดให้เขา
เนี่ย
ครับ
ครับ
ใช่ มีอีกข้อหนึ่งผมยกอย่างอีกข้อนะฮะข้อนี้ผมฟังแล้วรู้สึกดีมากๆนะฮะแม้ว่าใน
ครับ
มีสิ่งที่หายไปจากชีวิตเรา ใช่ไหม แต่เวลายังเดินต่อโอ้โห
แต่ อืม
ความหมายลึกซึ้งมาก นะ
อืม
เวลายังเดินต่อ
ใช่
เรา หายไปจากธุรกิจเพราะโควิด
ใช่
เราหายเพราะการถูกรีไทร์
ครับ
เพราะถูกการเนี่ย
อืม
เลิกจ้างเลิกอะไรแต่เวลายังเดินต่อ
อืม เวลายังไป อ่า
นะฮะนี่ข้อคิดนี่ดีมาก
อืม อืมอืม
นะครับ
อืม
นะฮะ
อืม
ข้อคิดดีมากคุณต้องเสริมในตรงนี้หน่อยไหม
ไม่จริงๆเรา ทำอะไรเนี่ยเรา วันนี้ถามตัวเองว่า ทำอะไรขึ้นมาสักอย่างไหม ผมคิดอย่างนั้นนะ คือเวลาเนี่ยมัน สมมติวันนี้ผมบอกผมเหนื่อยขอนอน ผมนอนไปวันนี้ผมเวสทั้งวันเลย ผมถามเด็กว่า วันนี้เธอทำอะไรโอ้ย ผมรดน้ำถอนหญ้าบอกนั่นไม่ใช่นี่คือสิ่งที่อยู่ทำอะไรใหม่ๆบ้างไหม
อืม
เปลี่ยนต้นไม้ไหมมีต้นไม้ที่มันนั่นต้องเปลี่ยนต้องอะไรใหม่ไหม
อืม
ต้องทำพวกนี้
ครับ
อืม
จะเสียดายเวลา
อืม
เหมือนนับหนึ่งไม่ได้
ครับ
บ่อน้ำผมที่ตอนนี้สร้างอยู่ที่ สวนนงนุช2บ้านที่พักเสร็จหมดแล้วเหลือบ่อว่ายน้ำ
อืม
ถามว่า ใช้เวลาปูกระเบื้องข้างล่างเนี่ยกี่วันเขาบอกสองอาทิตย์ บอกวันนี้เริ่มหรือยัง พอปูข้างบนอยู่งั้นนับ2 อาทิตย์ไม่ได้นะ
อืม
แต่ถ้าแบบมีเด็กลงไปเริ่มปูตรงเนี้ยโอเคนับหนึ่งเลยนะ
อ่า
แค่เหมือนไดโนเสาร์6ตัวใหญ่
อืม
ครับ
ช่างช่วงเนี้ย
ครับ
ผมให้เวลาเขา3 เดือน
ครับ
เด็กเขาบอกผมว่าคุณโต้งเท่ากับตัวนี้2 อาทิตย์นะ
ครับ
บอกใช่งั้น ตอบมาหน่อยที่ว่าทำยังไงถึงทำกันให้ได้
ครับ
งั้นผมมีหน้าที่ปั้นอย่างเดียวได้ไหมบอกได้เดี๋ยวผมเอาชุดนี้ทำนี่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 
ครับ
เราเสร็จใน86วัน3เดือนพอดี
ครับอืม
คือเราต้อง อย่าให้เวลาเนี่ย มันหายไป
ครับ
ต้องใช้ประโยชน์ให้มันเต็มที่
อืมใช่
ผมได้เปรียบทุกคนในวงการ เพราะว่า ผมนอนในสวน ห้องนอนผมอยู่ติดกับห้องกินข้าวอยู่ติดกับครัว ออฟฟิศก็อยู่ตรงนั้น
อืม
ผม save เวลาเนี่ย คือวันหนึ่งมันมี3 8 8 ชั่วโมงอยู่3อัน8 ชั่วโมงทำงาน8 ชั่วโมงโตเต๋8 ชั่วโมงนอน
อืม
ผม save เวลาโตเต๋8 ชั่วโมงเนี่ยเอามารวมกันอยู่ในการทำงาน
ชั่วโมงได้เยอะ
อืม
ผม double speed
ครับ
อืม
นะฮะแล้วผมก็ให้เด็กผมเนี่ยทำล่วงเวลาด้วยในช่วงเวลาอย่างเงี้ย
อืม
อันนี้เนี่ย งานช่วงโควิดเนี่ยผม double speed
อืม
อืมใช่เยี่ยม
คนมาตกใจว่าเสร็จได้ไง
อืม
double speed ผม save แรงงานผมถ้าว่าผม
ใช่
ตอนนี้แรงงานผมวันหนึ่งล้านกว่าบาท
ครับ
อืม
ผมรายได้2-3 แสน5 แสน เนี่ยก็โอเค แต่งานผมเสร็จ double speed
ใช่
อืม
ต้นทุนลดลงเยอะ
ผมจำเป็นต้นทุนมันลดไปแต่ต้นทุนลดไม่ใช่สำคัญเราต้องทำให้คนที่มาเนี่ยเป็นกระบอกเสียงให้เราบอกว่าต้องมาดู1
อ่า
ใน 10สวนที่สวยที่สุดในโลกนะ
ครับ
สวยทุกอย่าง
อืม
ตอนนี้เราได้แล้ว
อืม
ผมตอนนี้นั่งรออย่างเดียวว่าเมื่อไหร่มันจะมียาเทสสักทีว่า <laughs> คนนี้เป็นคนนี้ไม่เป็นมันจะเข้ามาเรา
ใช่ใช่ใช่
อ่าฮะ
แต่ถ้าเผื่อไม่มียานี้เนี่ยอย่ามานะเพราะผมกลัวมันจะมีระลอกสองแล้วคนจะหายหมด
ใช่ใช่
ก็
อันนี้เรากลัวมากๆ
กลัวมากนะฮะอย่าว่าแต่คุณโต้งกลัวผมก็กลัวเหมือนกัน
ใครๆก็กลัว
ใครก็กลัวนะครับ
ครับผมว่ากลับมาเรื่องเวลาเนี่ยนะผมว่าคือ มันไม่มีการสอนเหมือนกันนะ ไปเปิดดูเลยนะในทฤษฎีเศรษฐศาสตร์ที่เขาเรียนกันมาเนี่ยนะไม่มีคำว่าต้นทุนเวลานะ
อืม
ต้นทุนเวลาไม่มี speed ไม่มี
นั่นคือหัวใจ ครับ
แต่ว่ามันเป็นหัวใจนะครับคือมนุษย์เนี่ยมีความรู้สึกว่าทุกคนเนี่ยได้มาแล้วคนละ24ชั่วโมง ถูกไหมได้มา24ชั่วโมงแต่ว่าไม่รู้ว่า24ชั่วโมงเนี่ยมันเป็นต้นทุนที่จริงๆเนี่ยเป็นยังไงบ้างและมันควรจะไปใช้ยังไงบ้างใน24
อืม
หลังๆมาเนี่ยนะครับเรื่อง speed เนี่ย เป็นเรื่องที่มีการพูดกันยิ่งใหญ่มากว่าเฮ้ย
ใช่
อย่าไปเผาเวลาทิ้งนะเพราะว่ามันจริงๆแล้วเวลาเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเรื่อง speed เนี่ยคุณต้องตัวอย่างนี้ชัดเจนมากชัดเจนมากๆเรื่อง speed เนี่ยนะครับ
ใช่ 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 นะครับ นะฮะ
มันมีอยู่3คำนะ
ครับ
ที่สำคัญแก่เรา
ครับ
ผมใช้ฝรั่ง
ได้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 ครับครับ
ภาษาฝรั่งไงเขาบอก learn how to manage your time
อืม
คือรู้จักใช้เวลาให้เป็นประโยชน์เต็มที่
ครับ
learn how to say no
อืม
คนไทยปฏิเสธไม่เป็นเกรงใจกันหมด
ใช่
อืม
อันสุดท้าย learn how to spend money wisely
อืม
3จุดเนี้ย
ครับ
ถามตัวเราเองว่าเราตอบตกกันไหนบ้าง ถ้าเกิดสอบตกก็ถือว่า เหนื่อยเลย
เหนื่อยเลย
แต่เดิมมากจะตอบตกอันนู้นอันนี้กัน
ใช่
นะครับ
นะครับโอเค
ครับ
ก็มาถึงช่วงสุดท้ายนะฮะมันมีข้อคิดอีกข้อหนึ่งนะครับนะฮะซึ่งข้อคิดนี้ไม่ต้องอธิบายมันมีอยู่ มีนิ่งของมันอยู่ในหัวข้อนี้แล้วนะฮะจุดที่ต่ำที่สุด นะฮะ ตอนนี้ ลองนะฮะ คิดดูว่าตอนนี้เราถึงจุดต่ำที่สุดหรือยังนะครับจุดที่ต่ำที่สุดเป็นได้ถึง ทั้งจุดจบ
และจุดเริ่มต้น
และจุดเริ่มต้นใหม่นี่คือข้อคิดข้อที่10ของคุณโต้งนะครับก็ฝากข้อคิด นะฮะดีๆนะฮะวันนี้อย่างน้อยที่สุดเนี่ยนะเชื่อว่าสิ่งที่คุณโต้งได้พูดจากใจมาวันนี้เนี่ยนะฮะได้เป็นประโยชน์ให้กับทางผู้ชมนะฮะ
ครับ
ไม่มากก็น้อยในการที่จะ เข้าไปถึงไอ้วิถีชีวิตใหม่นะฮะโควิดจะมาหรือไม่มาอะไรก็ตามแต่วันนี้เวลามันเดินต่ออย่างที่คุณโต้งว่า
ครับ
นะฮะ
ครับ
สิ่งที่คุณโต้งพูดทั้งหมดผมก็เกิด แวบขึ้นมาว่า
อ่า
นะฮะนอกเหนือจากสวนพฤกษศาสตร์นะฮะที่โชว์ตรงนี้เนี่ยแล้วเนี่ยนะครับ
อ่า
มันจะต้องมี วิถี การทำงานของคุณโต้งเนี่ยสักห้องหนึ่ง
อืม
เพื่อให้คนได้เรียนรู้
อืม ใช่
นะครับเพราะ เชลซีก็ดี
อ่า
ผลงานต่างๆที่คุณโต้งทำมาก็ดี
ครับครับ
ก็คุยกับคุณโต้งมาตลอดก่อนหน้านี้ว่าเฮ้ย ต้องสร้างประวัติศาสตร์ตรงนี้ให้ลูกหลานได้เห็นได้เหมือนกัน
อืม อืม อืม
นะครับก็ฝากคุณโต้งไว้คิดตรงนี้นะครับนะ
อ่า
เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะขอลาไปด้วย10ข้อคิดดีๆนะฮะ
ครับ อ่าฮะ
ของคุณโต้งนะที่ทิ้งไว้ให้กับท่านผู้ชมนะฮะวันนี้ต้องขอบคุณคุณโต้งมากที่มา
ครับ
ช่วยเป็นหนึ่งเฒ่าเล่าความนะฮะ
ครับผมโอเค
นะครับหรือท้ายนี้คุณโต้งมีอะไรฝากนะฮะคนดูไหม
และฝากครับ
ก็ จริงๆนะครับผมว่า ทุกคนต้องยอมรับก่อนว่าโควิดเนี่ย มันเราหนีไม่พ้นหรอก
ครับ
มันต้องเกิดขึ้นแน่นอน หลายคนก็จะแย่ไป
ครับ
หลายคนก็จะดีขึ้น
ครับ
ครับดังนั้นเราก็พยายามขนขวาย ว่าทำยังไงให้เราฉวยโอกาส ของเหตุการณ์นี้ให้ชีวิตเราดีขึ้น
ครับ
ชีวิตเราอาจจะดีขึ้นแต่การเงินเราแย่ลงแต่ว่า ระยะยาวแล้วเนี่ยเราก็สามารถปรับตัวเราขึ้นมาให้
ครับ
เท่าเทียมและจะดีกว่าก่อนซะด้วยซ้ำ
ครับ
ครับคือ4คนเนี่ยตั้งแต่รากหญ้าขึ้นมาจนมหาเศรษฐีเนี่ยหรือบริษัทใหญ่ๆเนี่ยต้องมีคนเฮิร์ตอยู่แล้ว
อืม
อันนี้ ต่างคนต่างต้องใช้ความสามารถตัวเองที่จะยืนอยู่ให้ได้
ครับ
ครับ
แต่มันมีอะไรที่ทุกคนเนี่ยสามารถปรับตัว และดีขึ้นก็ได้เพราะอย่างคนที่หากินกับคนไทยด้วยกันเนี่ย นี่เป็นเวลาที่ทองเลย
อื
ครับ
ที่ทำถูกหลักเนี่ยบางคนเนี่ยเคยทำแต่งเล็บแต่งหน้า
ม
อ่า
ตอนนี้มานั่งขายก๋วยเตี๋ยว
ครับ
กับขายดีกว่าเก่าเยอะแยะเดือนกำไรเป็นแสนก็มี
ครับ อืม
ซึ่ง คนไทยแต่ก่อน ไม่ได้สัมผัสถึงขนาดนี้
ครับ
เราก็เปลี่ยนชีวิตของเราได้แต่อย่าไปนั่งรอวันที่มันจะกลับมาแล้วจะได้ทำอะไรอย่างเก่า
อืม
ผมว่าเริ่มใหม่ดีกว่า
ครับ
อะไรที่เราเสียหายแล้วเราก็ทำได้อะไรรีบทำซะ
ครับ
อาจจะดีก็ได้อาจจะไม่ดีก็ได้
ใช่นะฮะ
แต่อย่าหยุดเวลา รอวันนั้นรอวันนั้นไม่มีวันนั้น
ใช่
ครับ
นะฮะ
เอาวันนี้
ครับ
เริ่มวันนี้เดี๋ยวนี้
เวลาไม่มีวันหยุดเวลาไปเรื่อยๆนะครับ
ใช่ ซึ่งทุกอย่างสวนนงนุชได้ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะความเปลี่ยนแปลงของสวนนงนุชตั้งแต่เดินเข้ามาหน้าประตูนะฮะแต่ละสวนเนสเซอรี่โน่นนี่นั่นนะฮะได้เปลี่ยนแปลงปรับปรุงหมดแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นก็เชิญชวนนะครับเข้าใจว่าวันที่1ตุลานี้จะเปิดให้เข้าชมฟรี
ครับ
นะฮะ
อ๋อเราให้ชมฟรีมาอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วเป็นปีๆแล้วนะครับ
ครับ นะครับ
คือที่ให้ฟรีเนี่ยไม่ใช่อะไรครับคนไทยเนี่ย จะมีสองอย่างที่เขาเดินทาง
ครับ
ฟรีกับแจกทอง <laughs> มาแน่เลย ครับอันนี้ไม่ได้ว่าเขานะครับแต่มันเป็นนิสัยของเรา
ครับ
ครับ
ทั้งนั้นก็เราก็แจกทองคงไม่ไหว
ครับ
ครับ
แต่ฟรีสิ่งที่เรามีให้เขามาแล้วกัน
ครับ
ให้เขาได้เห็นและที่เรากล้าทำอย่างนี้ไกลๆเข้ามาเนี่ยเขากลับไปเขาพอใจ
ครับ ครับ
ใช่
ครับ
ถ้าเผื่อมาไม่พอใจผมไม่กล้าให้เข้าฟรีนะ
อืม
ครับ
เพราะเขาออกไปด่าแล้วผมติดลบเลย
ใช่
ตอนนี้ต้องการเขาไปโฆษณาให้ผม
ครับ
ว่าต้องมาให้ได้
ครับ นะฮะ
สวนแห่งนี้ครับ
โอเคนะครับนะฮะก็เชิญนะฮะเข้ามาชมสวนนงนุชความเปลี่ยนแปลงทั้งใหม่ที่คุณโต้งได้นะฮะใช้วิกฤตให้เป็นโอกาสนะครับมีความเปลี่ยนแปลงให้ ดูให้ได้ชมที่สวนนงนุชนี่เต็มที่ครับ
โอเค
นะฮะเดี๋ยวนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณโต้งครับขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับคุณโต้งครับ
10 ข้อคิดดีๆจากคุณโต้ง กำพลตันสัจจา เจ้าของสวนนงนุช จากบทความของเว็บไซต์คิด4.com เรียบเรียงในรูปแบบคลิปวิดีโอโดยครูชุติกรคุ้มหมู่ 1. บางครั้งก็ไม่ต้องคิดว่าสิ่งที่เราทำเราจะได้อะไร ถ้าเมื่อทำแล้วมันสุขใจ นั่นก็คือกำไรของชีวิต 2. คนที่น่าอิจฉาที่สุดคือคนที่ไม่อิจฉาใครเลย ดูเหมือนมันเป็นความสุข ง่าย แต่คนส่วนใหญ่นั้นเขาไม่ค่อยทำกัน 3. ทุกอย่างบนโลกใบนี้เป็นเพียงสิ่งชั่วคราว หากมันดีให้มีความสุขกับมัน เพราะมันจะอยู่กับเราไม่นาน หากมันไม่ดี อย่ากังวล เพราะมันจะอยู่กับเราไม่นานเช่นกัน 4. ทางเดียวบนโลกใบนี้ที่จะทำให้ความสุขนั้นมีมากขึ้น นั่นก็คือให้แบ่งปันความสุขนั้น แบ่งให้ผู้อื่น ยิ่งให้มากก็ยิ่งสุขมาก 5. ไม่ยุ่งกับชีวิตผู้อื่น ไม่ขัดความสุขผู้อื่น ไม่คิดแทนผู้อื่น ไม่อิจฉาคนอื่น ไม่ดูถูกคน คำสอน 5 ข้อที่ทำให้ชีวิตมีความสุขมากขึ้น 6. ไม่ว่าจะมีสิ่งไหนหายไปจากชีวิตเรา แต่เวลาก็ยังคงเดินต่อ และเวลาก็สอนให้เรารู้ว่า ระหว่างที่เรามีเวลาอยู่ เราควรจะดูแล และรักษาอย่างไรเพื่อว่าวันหนึ่ง เราจะไม่เสียใจกับสิ่งที่ได้ทำดีที่สุดนั้น 7. ทุกวินาทีที่หายใจอยู่คือโอกาสของชีวิต อย่ากลัวการเริ่มต้นใหม่ และอย่าแคร์สายตาใคร ตราบใดที่เรายังหายใจด้วยจมูกของเรา 8. ความสุขแม้จะอยู่กับเราไม่นาน แต่ความทรงจำที่ดีมันจะอยู่กับเราตลอดไป 9. จงอย่าอิจฉาคนอื่น แต่จงใช้ชีวิตให้คนอื่นอิจฉาจะดีกว่า 10. จุดที่ตกต่ำที่สุด เป็นได้ทั้งจุดจบและจุดเริ่มต้นใหม่ อยู่ที่เรานั้นจะให้มันเป็นอย่างไร